รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษเลือกตั้งอบต. 69 สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งผมเต้สุภจนกลิ่นสุวรรณครับคุณผู้ชมครับเรามีนัดกันครับวันที่ 11 มกราคม 2569 นี้จะเป็นวันชี้ชะตาของท้องถิ่นทั่วประเทศไทยกับการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ครับ หลายคนถามว่าทำไมต้องไปเลือกตั้งอบต.และการเลือกตั้งอบต.เนี่ยคืออะไรอ้าวคำตอบของคำถามนี้สั้นๆนะครับคือพูดง่ายๆคือทุกงบทุกงานของอบต.กระทบชีวิตของเราครับอันนี้เรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเท้าออกจากบ้านไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าน้ำประปาขยะจนถึงสวัสดิการผู้สูงอายุนั้นล้วนเป็นงานของอบต.ทั้งสิ้นครับ โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบต.ก็เปรียบเหมือนหัวหน้าชุมชนของเราครับเป็นคนที่กำหนดนโยบายให้ไม่ขัดต่อกฎหมายแนวทางทิศทางพัฒนาเมืองรวมทั้งดูแลแก้ปัญหาถนนหนทางน้ำประปาไฟฟ้าตลาดโรงเรียนรวมถึงโรงพยาบาลเล็กๆหรือแม้แต่เรื่องน้ำท่วมขังหน้าบ้านก็ล้วนแล้วแต่เป็นงานในความรับผิดชอบของนายกอบต.ทั้งสิ้นครับ ส่วนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาอบต.ก็เปรียบเสมือนทีมตัวแทนของชาวบ้านที่เข้าไปช่วยกันตรวจสอบเสนอแนะและอนุมัติงบประมาณว่าจะเอาเงินหลวงไปใช้อย่างไรให้คุ้มค่าไม่รั่วไหลและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อบ้านเราจริงๆครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อให้ท่านนั้นรู้ก่อนเลือกเข้าใจก่อนกาเข้าคูหาอย่างมั่นใจครับและเพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นครับเราจะเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับอบต.กันครับเพราะว่าอบต.ใกล้กว่าที่คิดสำคัญกว่าที่เห็น คุณเคยสังเกตไหมตั้งแต่วินาทีแรกที่ตื่นนอนจนถึงก้าวเท้าออกจากบ้านทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนขับเคลื่อนด้วยกลไกของท้องถิ่นน้ำประปาที่ไหลถนนหน้าบ้านที่สะอาดไฟส่องสว่างในซอยเปลี่ยวหรือแม้กระทั่งการดูแลป้องกันโรคติดต่ออย่างการฉีดพ่นยุงลาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นภารกิจหลักของหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด นั่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นั่นเอง โดยอบต.ถือเป็นสัดส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีมากที่สุดในประเทศไทย และใกล้ชิดพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านชุมชนมากที่สุด โดยโครงสร้างการทำงานเปรียบเสมือนรัฐบาลย่อส่วน โดยแบ่งเป็น2ฝ่าย 1. นายกอบต.เปรียบเหมือนนายกรัฐมนตรีของตำบล มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ทำหน้าที่บริหารงาน วางนโยบาย และใช้งบประมาณ 2. สมาชิกสภาอบต.เปรียบเหมือนรัฐสภา มาจากการเลือกตั้งตัวแทนหมู่บ้าน มีหน้าที่ออกกฎหมายท้องถิ่นหรือข้อบัญญัติ และที่สำคัญคือตรวจสอบการทำงานของนายกครับ ทั้งสองฝ่ายมีวาระ 4 ปี เพื่อทำงานสอดประสานกันพัฒนาอบต.ของเราให้เจริญก้าวหน้า หลายคนอาจมองว่าอบต.เป็นหน่วยงานเล็กๆ ดูแลแค่หมู่บ้าน แต่รู้ไหมครับว่าเงินที่บริหารจัดการนั้นไม่น้อยเลย อบต.บางแห่งมีรายได้มหาศาล เพราะมีโรงงานอุตสาหกรรมทำให้การจัดเก็บภาษีได้เองเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นอบต.ขนาดเล็กหรือใหญ่ ทุกบาททุกสตางค์คือภาษีของเราที่ต้องถูกนำมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิต และที่สำคัญอบต.ไม่ได้สร้างแค่ถนนนะครับ แต่ยังสร้างคนสร้างอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิต อบต.มีหน้าที่ดูแลลูกหลานของเราผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผ่านเบี้ยยังชีพ และกิจกรรมผู้สูงอายุ รวมถึงดูแลคนพิการและกลุ่มเปราะบาง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน สนับสนุนกลุ่มอาชีพ และรักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป และทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารของอบต.โดยตรง ถ้าเราได้ผู้นำที่ดี น้ำไหล ไฟสว่าง ถนนดี ลูกหลานมีการศึกษา ชุมชนเข้มแข็ง แต่ถ้าเราละเลยไม่ไปใช้สิทธิ์หรือเลือกคนผิด งบประมาณมหาศาลเหล่านี้อาจสูญเปล่า และเราต้องทนอยู่กับสภาพเดิมๆไปอีก 4 ปี เลือกคนทำงานเข้าไปพัฒนาบ้านเรา เพราะอบต.ใกล้กว่าที่คิด และสำคัญกว่าที่เห็น ถ้าอยากเห็นอบต.พัฒนา น่าอยู่ และมีคุณภาพ เสียงของเรามีพลังมากกว่าที่คิด แล้วโครงสร้างอบต.เป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ สภาอบต.มาจากประชาชนเลือกโดยตรง เขตเลือกตั้งละ 1 คน โดยกำหนดเขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง หากอบต.ใดมีเขตเลือกตั้งไม่ถึง 6 เขตเลือกตั้ง ก็ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ประกอบด้วยสมาชิกสภาอบต.จำนวน 6 คน ดังนี้ครับ ถ้ามี 1 เขตเลือกตั้งก็ให้มีสมาชิกสภาอบต 6 คน ถ้ามี 2 เขตเลือกตั้งก็ให้มีสมาชิกสภาอบตได้เขตเลือกตั้งละ 3 คนครับ ถ้ามี 3 เขตเลือกตั้งล่ะก็ให้มีสมาชิกสภาอบตได้เขตเลือกตั้งละ 2 คน ถ้ามี 4 เขตเลือกตั้งก็ให้มีสมาชิกสภาอบตได้เขตเลือกตั้งละ 1 คนก่อนนะครับ แล้วเพิ่มให้เขตเลือกตั้งที่มีจำนวนราษฎรมากที่สุด 2 เขตเลือกตั้งแรก เขตเลือกตั้งละ 1 คนถ้ามี 5 เขตเลือกตั้งล่ะก็ให้มีสมาชิกสภาอบตได้เขตเลือกตั้งละ 1 คน และเพิ่มให้เขตเลือกตั้งที่มีจำนวนราษฎรมากที่สุดอีก 1 คนอายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีกำหนดคราวละ 4 ปี นับแต่วันที่เลือกตั้ง และกำหนดให้มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่มาจากการเลือกตั้งจำนวน 1 คน โดยใช้เขตอบตเป็นเขตเลือกตั้ง มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้งครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตร 2 ใบสำหรับ 2 ตำแหน่ง เพื่อไขประตูสู่การพัฒนาท้องถิ่นใน 2 บทบาทที่แตกต่างกัน บัตรใบแรก สีชมพู คือบัตรสำหรับเลือกนายกอบตหรือฝ่ายบริหารกากบาทได้เพียงหมายเลขเดียว บัตรใบที่ 2 สีเขียว คือบัตรสำหรับเลือกสมาชิกสภาอบตซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติกากบาทได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี ตรวจให้ชัวร์แล้วค่อยหย่อนบัตรเพื่อคะแนนที่ไม่เสียเปล่าหนึ่งเสียงของคุณคือพลังขับเคลื่อนตำบลทั้งตำบล เลือกคนดีคนเก่งมาทำงานเพื่อพวกเราตำบลของเราจะน่าอยู่ขึ้นได้ เริ่มที่การเลือกตั้งครั้งนี้ จำให้แม่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ บัตรสีชมพูการเลือกนายกอบตได้เบอร์เดียว ส่วนบัตรสีเขียวการเลือกสมาชิกสภาอบตตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ ดูสีบัตรให้ดีกาให้ถูกช่อง เพื่อให้ทุกคะแนนของเรานั้นไม่เสียเปล่า และกลายเป็นพลังในการเปลี่ยนตำบลของเราครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าสำคัญมากครับสำหรับการเตรียมตัวก่อนออกจากบ้าน ใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปเลือกตั้งที่หน่วยไหนลำดับที่เท่าไหร่ หรือใครกำลังกังวลว่าหาบัตรประชาชนไม่เจอ หรือใครที่เจอแล้วแล้วมาดูอ้าวบัตรประชาชนเกิดหมดอายุขึ้นมาทำยังไงครับเนี่ยไปเลือกตั้งได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าผมมีวิธีการเช็คสิทธิ์แบบง่ายๆ ด้วยตัวช่วยยุคดิจิตอลที่ทำให้ท่านไปใช้สิทธิ์ได้ แม้ไม่มีบัตรประชาชนใบจริง เอ๊ะจะทำอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ กับวาระสำคัญโค้งสุดท้ายก่อนวันตัดสินใจ กับกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือ Big Day โดยได้รับเกียรติจากท่านณรงค์กลั่นวาริน ประธานกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานเปิดกิจกรรม เพื่อส่งสัญญาณกระตุ้นเตือนคนไทยทั้งประเทศ ให้ตระหนักถึงหน้าที่สำคัญในการเลือกคนดี คนมีความสามารถเข้าไปพัฒนาท้องถิ่นของเราครับ
ในนามของคณะกรรมการการเลือกตั้งขอขอบคุณเครือข่ายสสพชต.
และเครือข่ายประชาชนทุกท่านที่ร่วมกันทำหน้าที่ เป็นผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยด้วยจิตอาสา ความเสียสละและความมุ่งมั่น เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไปเลือกคนดี คนเก่ง และผู้ที่มีความตั้งใจจริงในการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยความสุจริต โปร่งใส และมีความรับผิดชอบต่อสังคม และการเลือกตั้งท้องถิ่น คือรากฐานที่สำคัญของประเทศ ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมีส่วนร่วมอย่างภาคภูมิใจ ในการร่วมกันสร้างประชาธิปไตยให้มั่นคง และยั่งยืนสืบไป ขอบคุณครับ
เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
5
5 4 3 2 1
4 3 2
หนึ่งเสียงของท่านสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ 11 มกราคมตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นขอให้ท่านไปออกเสียงนะครับ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งอบต.ครับ
ไฮไลท์สำคัญคือช่วงเสวนานำโดยท่านแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับนักวิชาการและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เพื่อเน้นย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ปราศจากการครอบงำและต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก พร้อมช่วง Q&A ที่เปิดโอกาสให้ซักถามกันแบบเจาะลึกเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ ทำไมคนไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยต้องไปเลือกอบต.ทั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.
เราอยากให้ ท้องถิ่นเราเป็นอย่างไรหรือคนในท้องถิ่นหรือเราจะมอบอนาคตให้คนรุ่นต่อไปเป็นยังไงเนี่ยนั่นก็คือความสำคัญของอบต.ประชาชนเลือกก็จะเห็น ความเปลี่ยนแปลงคือกระทบกับ ชีวิตประจำวัน
ครับ
วิถีชีวิตของประชาชนโดย ทันทีโดยฉับพลันในส่วนของกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับ
ครับ
ท่านก็มีความตั้งใจนะครับที่จะทำหน้าที่ให้การแข่งขัน คือการเลือกตั้งในวันที่ 11 เนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมและก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็อยากให้มั่นใจว่าในสนามนี้เราจะดูแลให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมครับ
ครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือ Big Day ตามจังหวัดต่างๆอีกด้วย นับถอยหลังอีก 2 วันเท่านั้น วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมนะครับ เข้าคูหารับบัตร 2 ใบ บัตรสีชมพู เลือกนายกอบต กากบาทได้เพียงหมายเลขเดียว บัตรสีเขียว เลือกสมาชิกสภาอบต กากบาทได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี กากบาทเลือกคนที่ใช่ เลือกทีมที่ชอบ ให้เข้าไปทำงานเพื่ออบตของท่าน มาร่วมกันแสดงพลังประชาธิปไตยให้โลกได้รับรู้ เลือกตั้งอบต 69 สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง สวัสดีครับ
เลือกตั้งเหรอ ไปสิเพราะคิดไปแล้วว่าจะเลือกใคร
ถึงเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
เมื่อก่อนระยะเวลาเราต้องไปเลือกตั้ง 8 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราปรับขยายเวลาเป็น 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ไปค่ะ
ไปครับ ต้องไปครับ ไป
ไปแน่นอนค่ะ
ไป
ไปแน่นอนค่ะ
ไปแน่นอนครับ
ไปค่ะ
ขอขอบคุณบลตกกทที่ช่วยแนะนำให้ฉันใจทิพย์อย่างถูกต้องสาธุ
ใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
บ้านเราถ้าเพิ่มสีเขียวหน่อยน่าอยู่ขึ้นเยอะ
บ้านมุมนี้ผีฮวงจุ้ยทุบ
เฮ้ยบ้านฉันนะ
โอ้ยข้างนอกฟ้าครึ้มเชียวปากในบ้านนี่แหละ
ตกลงบ้านใครกันแน่
บ้านของทุกคนน่ะอบตด้วย แค่ช่วยกันดูแลด้วยการเลือกคนดีมาดูแลอบตเราก็เหมือนดูแลบ้านน่ะเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกสภาอบตวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8-17 นาฬิกา
หัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเราเลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับรายการเลือกตั้งอบต 69 สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเราก่อนออกจากบ้านในวันอาทิตย์นี้มาดูกันครับว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่และไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ใดโดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ 1. ต้องมีสัญชาติไทยถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ปี 2. อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง 3. ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันที่เลือกตั้งครับแล้วถ้าย้ายภายในอบต.เดียวกันแล้วยังไม่ครบ 1 ปีสามารถเลือกนายกอบต.ที่เขตใหม่ได้หรือหมู่ที่ย้ายไปใหม่ได้ครับแต่ถ้าจะเลือกสมาชิกอบต.ต้องกลับไปใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกอบต.ในเขตเดิมที่มีชื่ออยู่ครบ 1 ปีหรือหมู่ที่อยู่เดิมก่อนที่จะย้ายนั่นเองกรณีนี้ต้องไปขอเพิ่มชื่อกับนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นก่อนนะครับโดยจะได้ใช้สิทธิ์เลือกนายกอบต.ที่เขตเดิมด้วยโดยไม่ต้องใช้สิทธิ์ที่เขตใหม่ แล้วใครบ้างที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็อย่างเช่นพระภิกษุสามเณรนักบวชหรือว่านักพรตนะครับผู้ถูกคุมขังโดยหมายของศาลผู้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งและผู้วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเป็นกลุ่มที่กฎหมายกำหนดไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับเข้าใจกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับทีนี้รู้สิทธิ์ของตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเป็นพลเมืองที่รับผิดชอบในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนครับ จากนั้นนะครับหยิบมือถือขึ้นมาตรวจสอบสิทธิ์กันก่อนครับจะได้ไม่ไปเก้อถ้าใครลืมพกบัตรประชาชนหรือบัตรหายไม่ต้องกังวลครับยุคนี้มือถือเครื่องเดียวก็ยืนยันตัวตนได้เราไปดูวิธีกันครับ 1. วิธีตรวจสอบว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนตรวจสอบสิทธิ์ได้จาก 3 ช่องทางหลักๆ 1. ไปดูรายชื่อได้ด้วยตัวเองที่ที่ว่าการอำเภออบต.หรือบริเวณใกล้หน่วยเลือกตั้ง 2. เช็คออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงที่ www.bora.dopa.go.th หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote 3. ดูได้จากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ส่งถึงบ้านได้เลย 2. หลักฐานแสดงตน นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแม้หมดอายุก็ใช้ได้หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นที่หน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน เช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐใบขับขี่หนังสือเดินทางที่ไม่หมดอายุ หากลืมบัตรใช้แอปได้เปิดแอปพลิเคชันภาครัฐเพื่อยืนยันตัวตนได้เลยครับ ได้แก่ Thai ID แอปใบขับขี่ DLT QR License หรือแอปบัตรคนพิการสะดวกรวดเร็วทันสมัย หากติดธุระไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ล่ะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากมีเหตุอันสมควรให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภายใน7วันก่อนวันเลือกตั้งคือวันที่4ถึง10มกราคม 2569 หรือภายใน7วันนับแต่วันเลือกตั้งคือวันที่12ถึง18มกราคม 2569 โดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน แจ้งด้วยตนเองมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนการแจ้งเหตุผ่านเว็บไซต์ www.ect.go.th แอปพลิเคชัน Smart Vote ทางเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทย www.bora.dopa.go.th หากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุจะถูกจำกัดสิทธิ์ 2 ปีนับแต่วันเลือกตั้งครั้งที่ผู้มีสิทธิ์ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งดังนี้ 1. สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสว 2. สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน 3. เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 4. ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง 5. ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นหรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น 6. ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาและเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น ยุคนี้เทคโนโลยีช่วยให้เราเตรียมตัวได้สะดวกจริงๆนะครับแต่พอเตรียมเอกสารพร้อมแล้วเดินเข้าคูหาไปแล้วด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดและเปรียบเสมือนหัวใจของการเลือกตั้งก็คือบัตรเลือกตั้งนั่นเองครับบัตรเลือกตั้งในมือท่านนี่แหละครับครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบแยกสีแยกประเภทกันชัดเจนใบหนึ่งเลือกผู้นำฝ่ายบริหารอีกใบเลือกตัวแทนฝ่ายสภาตรงนี้แหละครับที่สำคัญเพราะถ้าเราเผลอกาผิดช่องหรือกากบาทผิดวิธีแค่นิดเดียวกลายเป็นบัตรเสียทันทีเสียงของท่านก็จะกลายเป็นหายไปฟรีๆน่าเสียดายแย่เลยนะครับ และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นก็คือข้อห้ามในคูหาครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเช่น การหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปบัตรที่ลงคะแนนแล้ว หรือเผลอทำบัตรชำรุด อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับนะครับ การกากบาทเนี่ยต้องกาแบบไหนถึงจะถูกต้องเป๊ะ และมีกฎเหล็กข้อไหนบ้างที่ห้ามทำเด็ดขาด ไปดูวิธีที่ถูกต้องและข้อควรระวังกันไว้ชัดๆใน VTR นี้ครับ บัตร2ใบเลือกใครบ้าง ใบที่ 1 เลือกนายกอบต.กากบาทได้เบอร์เดียว ใบที่ 2 เลือกสมาชิกสภาอบต.กากบาทได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี วิธีกาบัตรต้องทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายเท่านั้น ห้ามขีดเขียนข้อความอื่น มิฉะนั้นจะเป็นบัตรเสีย ก่อนกากบาทอย่าลืมดูข้อมูลผู้สมัครหน้าหน่วยเลือกตั้งว่าหมายเลขอะไร ดูสีของบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรประเภทใด ดูให้ดีอย่าจำสลับกันแล้วใช้ปากกากากบาทในช่องทำเครื่องหมาย ข้อห้าม 1. ห้ามถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว มีโทษจำคุกนะครับ 2. ห้ามฉีกบัตรหรือทำให้บัตรชำรุดเสียหาย 3. ห้ามเล่นพนันผลการเลือกตั้ง 4. ห้ามขาย จำหน่าย แจกจ่ายหรือจัดเลี้ยงสุรา ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้ง ถึง 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง คือวันที่ 10 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงวันที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 18 นาฬิกา เข้าคูหาอย่างมีสติ ปฏิบัติตามกฎเพื่อการเลือกตั้งที่สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมายครับ ครบถ้วนทุกประเด็นเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ ทุกงบทุกงานกระทบชีวิตเราอบต.คือรากฐานของประชาธิปไตยที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ กลับบ้านไปเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ของเราเลือกคนดีคนเก่งมาพัฒนาบ้านเกิด อย่าให้สิทธิ์ของเราสูญเปล่า เพราะหนึ่งเสียงของคุณกำหนดอนาคตชุมชนไปอีก 4 ปีนะครับและสุดท้ายขอให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำหมายเลขผู้สมัครของอบต.ให้ชัดเจนนะครับ ระวังอย่าสับสนกับหมายเลขของผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.นะครับ มาร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กกต.หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือโทรสายด่วน 1444 สำหรับวันนี้ผมเต้สุปจนและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้านมารวมใจ กัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียงทุกเสียงก็มีความสำคัญอาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันมาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเราเลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
คืองี้นะ 11 มกราต้องออกไปเลือกตั้งอบตเข้ามาสภามีทั้งนายกและสมาชิกอบตมีบัตร2ใบที่คุณจะต้องการใบแรกก็เลือกนายกที่เข้าตาไป2การเลือกสมาชิกเข้ามาสภาปัญหาบ้านเราเลือกคนพัฒนาไม่ใช่เลือกเพราะใครบางครั้งหรือเงินตรา8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นหน่วยเลือกตั้งดูได้ในแอปสมาร์ทโหวตอย่าลืมบัตรประชาชนเตรียมให้พร้อมไปใช้สิทธิ์ของเรา
มาจะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเราเลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา มาจะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเราเลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา